ฟักทองถุงเท่าไหร่
ร้อยเก้า
ว่านถั่วกำเท่าไหร่
สิบบาทเขาไม่มีผัว
อ่า
หรือว่าไม่ได้เอาอะไรนะ
เหี่ยวอย่างกับคนขายเลย
ถ้ามีผัวละยี่สิบ มาแล้วครับตาอ้วนผักสด ผักถูกผักสดผักใหม่
นึกว่าตะอ้วนไลฟ์เธอเป็นคนไลฟ์เหรอ
วันนี้มีแตงกวาแตงกวาเยอะอ่ามีทั้งแตงเล็กแตงใหญ่ อ่า
เอากี่ตังค์
แตงกวาถุงละยี่สิบ
ตังค์มา
ตังไหน
เอาไฟฟ้า
นี่เห็ด เห็ดห้าบาทห้าบาทถุงใหญ่สามสิบ นี่ถั่วฝักยาว วันนี้สิบบาทถั่วฝักยาว อ่า นี่ข้าวโพดข้าวโพดหวานวันนี้สิบบาทสิบบาท นี่
ได้โอ้ย
ฟักทอง นี่ฟักทองวันนี้ลูกละยี่ห้า เออ แกก็ไม่ยายอีกฟักทองเนี่ย เออมีมะละกอก็มี เออนี่หน่อไม้ อ่า
รีบไปไหน
วันนี้วันนี้ผักใบไม่มี ฮะ ผักใบมันแพงอะ
ผมขายแม่งไม่สวย
อ้าวคนขายไม่สวยตาอ้วนเลยไม่ซื้อมา อ่านี่หัวปีหัวปีถุงละยี่สิบยี่สิบ มาครับเรียนเชิญเรียนเชิญ อ่าผักใบแพง แพงไม่พอแถมคนขายไม่สวยอีก ตาอ้วนว่า
ขายคุณนะ
อ่า มาครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญ ตาอ้วนผักสด